ยังน่ะยังต้งเก็บสนจจากนี้อืออยากจะไม่ไปจะต่อนูจออาบ้านป่าตองฮะรูจอแม่อุคออำเภอขุนยวนอาจังหวัดแม่ฮ่องสอนน่ะจะไปไปโอก้ว กินใหญ่คอนเดนนไปจทต่อจอป่าตองฮต่อแม่อุคอนะต่อหนุม่มเออรู้จอมองอเนย้อนใหญ่นเดินนอมะนอ์อนเดินนอยอจะกินใหญ่ไปไปจต่อ,อรู้จอป่าตองจอแม่อุคอ จะน่าจะซื้มอม้งใจเชเชีช่ยร au นีเ,าเนาะไปมูเลยเนอะตีโลตีมง้งบ้านแม่บ้านป่าตองหอมเด็กน้อยย่าบ้านป่าตองแม่อุกขอมาสิเขาเผารุ้จงกือปูปูหัวตีหนูเนอะแม่อุกขอมาไปปูต่อละหอมเด็กน้อยย่ารู้จ่ามงบ้านป่าตอง ยอดโจของยวนเนอยอดโจของยโจอัจังหวันแม่ห้องสอนเลยเนอขขนหนยอดโจจังหวันแม่ห้องสอนหลนเนอกูเอามงจอชอจะไม่ใช่เนอกูมื่อโอ้กูเจ๊เนอร์นูเนอมึงรู้ชอบใยังไรเนอร์ิเนอกูมั่งละเนอะกูแม่ปุ่มีไอ่มึงรู้ชอบใจไม่แม่อ้อหนึ่งกูมัวเลไอ้อไปป่วยยีฮ Tashima đi mua cái gì nhá này nó nên cháy vậy Bây giờ chị họ này nó ăn đây bà thọ Để mua cái gì nhá này nó ăn Tên xe chẳng nhảy giờ anh chị bán đau hả này nó lại nó ít lại Sẽ do ta mua chị lo mà lấy mất thay mê sai hả

cho nà cho chữ cứ mấy cho cháu sai đi lên clip video nó muốn cho cháu, cháu mấy say tốt là thế giờ bay cho lú đây nó cô nhìn chị ít tăng kia tăng nó lại hả bây giờ bay cho lú cho đây là do lú cho mày khô bố sau trong nó tốt là, cũng mà muốn thay thay cho mấy sai à ta kỹ nak kan me tsoling tu na